สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้า ประจำวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ ฮั่งเส็งเมื่อวานมาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับลุ้นกันต่อวันนี้ครับ ชอบแนวทางนี้ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านไปครับเนาะเล่นหุ้นที่มันเดินครับ ไอ้เจาะสองรอบนี้ถ้าไม่เรียกว่าเดินก็คงไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านใดที่ไม่ได้ตามเมื่อวานจะมาตามวันนี้จะหวังเจาะหรือเปล่าไม่ทราบได้เนาะ ชอบแนวทางนี้ถ้าไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามกด Subscribe ไว้ครับ อีอีครับ ฮั่งเส็งวันนี้จับที่ลบนะครับถ้าหุ้นขึ้นบวกเบาๆเนาะฮั่งเส็งวันนี้เด่นสุดเจ็ดครับ สองเจ็ดแปดสองครับจับที่ลบนะครับบอกไว้จับจับจับที่ลบนะ แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ อ่าอ่าเจ็ดสองครับ ห้าเจ็ดห้าสองครับ ร้อย ร้อยมาสองครับ โอเค แถมให้อีกตัวนะครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ ไม่ชอบแถมก็ไม่ต้องเอานะครับผมชอบแถมครับ แต่ดูเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะจับคู่ให้ครับเจ็ดสองมันก็ซ้ำกันนี่ห้าหางเจ็ดหางครับประมาณนี้นะครับถ้าไม่สนใจคู่ที่จับ ก็วิ่งลูดเจ็ดไปโอกาสที่จะมาเป็นไม่ได้นะครับถ้าใครชอบจับก็ลองดูเนาะเล่นตัวตรงหนึ่งเล่นตัวตรงสองบาทเล่นตัวกลับหนึ่งบาทครับครับเข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ไต้หวันครับไต้หวันเพิ่งเปิดตลาดวันแรกเนาะเมื่อวานนี้ฮั่งเส็งเจาะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับสวัสดีสวัสดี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 ครับ